ไปเข้าบ้าน ไป ลุก ที่นอนนี่บ่ไปแม่ เงาจะไปเล่นยังวัน เคลียร์มันเป็นไปแม่เข้าบ้าน ห่วงวันอยู่สันบ่ไปสินะ ไป มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เข้าไปนอนมีเงินก่อนกัน มามา โอ้เว้ยเตะหลากจักบาท บอกเนี่ยบอก เดินมาดูลูกบอล สิโร่ เอาลูกบอลมา เอาลูกบอลมาเร็ว น่ามาพี่ เอามานี่ เปิดประตูมันไม่หลับ ไป ไม่ให้ขี่ข้างเตะหลาก มามาเปิดประตูมา มามาเขา แม่มานอน มาเถอะแม่เรียกมึงอ่ะ ไม่ มาเถอะแม่ ตายแล้วบาดนี้ ไป เปิดประตูให้แล้วนี่ เข้าไป น้าเห็นอย่างอีกบัด มึงน่ะตีมันจังบาด มาแม่มาแม่ ไปตีดากจักบาทนึง เข้าไป บ่ยากเว้ย นอนนอนไปมองนอนมัน